สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆนะคะ วันนี้ สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ ขึ้นสินค้ากันเรียบร้อยค่ะ แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น อี เอฟ สามเก้าสาม ที อุปกรณ์ใบมีดดันดิน่า ผานพรวน แอล ซี เอส ใหม่ แล้วก็โรตารี่นาซ่าใหม่นะคะ ปลายทางค่ะ ที่บ้านเสี้ยว อำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ คุณพี่อดุลและครอบครัวไว้วางใจ แวะมาเลือกซื้อสินค้าเอาไว้นะคะสำหรับคันนี้ยันม่าสามสิบเก้า แรงค่ะ รับสินค้าวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองเลยมากๆค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ